ต้องกินขาดนะครับ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างในช่วงมันจะใช้อะไร
เห็นไหม
ตรวจวัดแล้วเนี่ย ข้อมูลนะครับก็จะถูกเข้ามายังเครื่องแท็บเล็ต นะครับแล้วก็อัพข้อมูลจากแท็บเล็ตนะครับขึ้นไปบนคลาวด์ นะครับแล้วก็ ในระบบตรง HSS on Cloud ครับก็สามารถที่จะ ดูข้อมูลในการตรวจวัดได้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ
ส่งข้อมูลไปที่คลาวด์แล้วคลาวด์ก็ส่งไปให้แพทย์ใช่ไหม
ใช่ครับส่งเข้าระบบ HSS on Cloud ครับแล้วก็ทุกสเนี่ยทั้ง5เนี่ยครับก็คือจะ มีการใช้ระบบตรงนี้อยู่ นะครับข้อมูลจะถูกวิ่งเข้าไปในนั้น โดยที่ไม่ต้องตรวจวัดแล้วก็จดใส่กระดาษแล้วก็ไปเข้าคอม ก็คือตรวจวัดเสร็จปุ๊บก็วิ่งข้อมูลจะวิ่งเข้าคอมเลย ครับ
มันตั้งแบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
กำหนดการของโครงการในวันนี้ให้ทราบเบื้องต้นก่อนนะคะ ในช่วงเช้านี้ก็จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเสริมสุขภาพตำบลโนนทันนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านจันที อินทวันค่ะ พร้อมกับทีมงานนะคะ บุคลากรและอสมอาจารย์จริยานะคะ อาจารย์ขอยืนด้วยแล้วกัน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพนะคะ ค่ะผู้แทนจากสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งในวันนี้เข้าร่วม
มันไม่ได้หมดนะครับ ซ้อนข้างหลังดีไหมครับตัดได้ ตัดไปนี้ ข้างหลัง ตัดไปนี่ไปทางไหนข้างหลัง โอเค เอามองกล้องนะครับ one two three ยิ้มสวยๆครับหนองแป๊ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะลำดับต่อไปนะคะจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนามนนะคะนำโดยผู้อำนวยการพิษณุพงษ์ดาด้วงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวย สุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ โอเคนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะลำดับต่อ